ดาหมอนทองค่ะ
ในช่วงแรกนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมราชภักดิ์นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะกับกิจกรรมปั่นจักรยานราชภักดิ์ ไบค์ แอนด์ คอนเสิร์ตแทนคุณแผ่นดินค่ะวันนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงจักรยานนำขบวนนักปั่นจักรยานนะคะไปที่อุทยานราชภักดิ์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นนะคะประสบกนิกรก็ไปรอรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่นพร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญตลอดเส้นทางค่ะเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันนะคะกับคุณยนิสาสิริมูลกุลรายงานมาจากอุทยานราชภักดิ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขบวนจักรยานที่มีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงปั่นนำขบวนมาถึงที่อุทยานราชภัฏในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะขณะที่ผู้ร่วมแข่งขันปั่นจักรยานมาถึงที่อุทยานราชภัฏคันสุดท้ายในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงนำขบวนจักรยานเพื่อรณรงค์จัดหาทุนในกิจกรรมราชภัฏ ไบค์ แอนด์ คอนเสิร์ตแทนคุณแผ่นดินโดยผู้ร่วมปั่นจักรยานในขบวนนี้เป็นผู้แทนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า สองร้อย คนมาถึงที่อุทยานราชภัฏในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหลังออกจากจุดเริ่มต้นที่วนอุทยานชะอำเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีรวมระยะทาง สามสิบสามจุดแปด กิโลเมตรใช้เวลาในการปั่นทั้งสิ้น สองชั่วโมง สิบห้า นาทีค่ะโดยทันทีที่มาถึงได้มีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกเฝ้ารับเสด็จและกราบทูลรายงานการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จากนั้นทรงนำคณะผู้ปั่นจักรยานปลูกต้นไม้ที่บริเวณเกาะกลางทางเข้าอุทยานราชภัฏโดยตลอดระยะทางตั้งแต่เริ่มขบวนมาจนถึงจุดสิ้นสุดได้มีพระสงฆ์นิกรเฝ้ารับเสด็จและเปล่งเสียงส่งพระเจริญตลอดเส้นทางค่ะ ส่วนการแข่งขันปั่นจักรยานในวันนี้ผู้แข่งขันคันสุดท้ายได้มาถึงเส้นชัยที่อุทยานราชภัฏในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมปั่นจักรยานค่ะในเวลา สิบเก้านาฬิกาที่จะถึงนี้ก็จะมีกิจกรรมคอนเสิร์ตราชภัฏ ไบค์ แอนด์ คอนเสิร์ตแทนคุณแผ่นดินที่บริเวณชายหาดหัวหินขออภัยค่ะที่บริเวณชายหาดสวนสนปฏิพัฒน์ซึ่งขณะนี้ความพร้อมจะเป็นอย่างไรแล้วบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกับคุณอัญชันแหวงชัยภูมิค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะที่บริเวณสวนสนปฏิพัฒน์วันนี้ถูกปรับให้เป็นเวทีแสดงคอนเสิร์ตกับกิจกรรม Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินค่ะและก็จะเป็นจุดที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทานรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันจักรยานด้วยค่ะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะภายในสวนสนปฏิพัฒน์ก็เริ่มคึกคืนด้วยเสียงดนตรีจากการซักซ้อมการแสดงของดุริยางค์ทหารบกก่อนการแสดงจริงค่ะโดยในเวลา สิบเก้านาฬิกาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจะเสด็จมาถึงภายในบริเวณงานโอกาสนี้พระองค์จะประทานถ้วยรางวัลชนะเลิศแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันจักรยานทั้งแปดถ้วยรางวัลค่ะก่อนที่จะเสวยพระกยาหารค่ำและทอดพระเนตรคอนเสิร์ต Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินค่ะ สำหรับศิลปินที่จะร่วมแสดงคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้ประกอบด้วย อุ้ยระวีวัน ตุ๊กวิยดา บิลลี่โอแกน ศิลปิน เอ เอฟ และ ไอ แอม ออฟพงษ์พัฒน์และอัศนีวสันต์ค่ะ รวมถึงการแสดงพลุเฉลิมฉลองจำนวน เจ็ด ชุดด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการบริการอาหารและเครื่องดื่มแก่แขกผู้มีเกียรติตลอดทั้งคืนเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณสวนสนปริพัฒน์ในช่วงนี้ค่ะ คุณยานิสาคะ
ขอบคุณค่ะคุณอัญชันสำหรับกิจกรรมราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความรักและสามัคคีของคนไทยทั้งชาติค่ะโดยรายได้จากการจัดกิจกรรมทั้งหมดนี้จะนำไปสมทบทุนในการสร้างอุทยานราชภัฏให้แล้วเสร็จค่ะ ความคืบหน้าการสร้างอุทยานราชภัฏขณะนี้คืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบแล้วโดยเหลือเพียงส่วนพิพิธภัณฑ์ใต้ฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งจะเป็นส่วนที่แสดงพระราชกรณียกิจของแต่ละพระองค์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสกนิกรชาวไทยและทรงปกครองบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ก็ยังเหลือการตกแต่งภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบโดยผู้ที่สนใจร่วมสมทบทุนสร้างอุทยานราชภัฏหลังจากกิจกรรมนี้ก็สามารถร่วมซื้อ wristband งานราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินได้ที่ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรเคาน์เตอร์เซอร์วิสและเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะหรือใครที่สนใจจะบริจาคโดยตรงก็สามารถบริจาคได้ที่กองทัพบกโดยเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อุทยานราชภัฏ ดอท คอม ค่ะ และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่กองทัพบกค่ะที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารทรงรับเป็นที่ปรึกษาอุทยานราชภัฏและจะเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดอุทยานราชภัฏอย่างเป็นทางการในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของกิจกรรมราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้ค่ะช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณยานิสาสิริมูลกุลนะคะ ก็รายงานมาจากอุทยานราชภัฏอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะไปร่วมงานกันได้ในวันนี้รวมไปถึงวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ